ค่ะส่วนผสมทั้งหมดนะคะก็จะมีแป้งเค้กค่ะอันนี้เป็นหัวบีทรูทนะคะซื้อมาต้มเองเนาะหรือว่าใครจะหาแบบต้มสุกแล้วก็ได้นะก็เราหั่นเป็นชิ้นตามต้องการนะคะ แล้วก็น้ำต้มหัวบีทรูทค่ะ น้ำมันมะพร้าว ถ้าใครไม่มีน้ำมันมะพร้าวก็สามารถใช้น้ำมันพืชแทนนะคะ น้ำตาลทรายนะคะมี2ส่วนนะคะส่วนไข่แดงกับส่วนของไข่ขาวนะคะไม่งงนะคะ แล้วก็ครีมอบทาทาค่ะ ผงฟู เกลือป่น แล้วก็ไข่แดงไข่ขาวเนาะที่เราแยกนะคะเรียบร้อยทั้งหมด6ฟองค่ะ ใช้ใบใหญ่นะคะ ค่ะเราก็จะเอาส่วนของไข่แดงนะคะ มาใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำต้มหัวบีทรูทลงไปค่ะ น้ำมันมะพร้าว เกลือลงไปเลย ใช้ตะกร้อมือนะคะตีทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ แล้วก็คนนะคะทุกอย่างเนาะจนละลายเข้ากันดีแล้วเนาะถ้าเกิด มะพร้าวนะคะน้ำมันมะพร้าวเป็นไข่นะคะเราเอาไปไมโครเวฟก่อนก็ได้เนาะจะได้ไม่ต้องละลายยากเวลาตีจะได้ไม่นานเนาะ วันนี้ไข่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่นะคะจะใส่กลิ่นวานิลานะคะลงไปประมาณฝาหนึ่งนะคะ เพื่อดับคาวของไข่เนาะ คนให้เข้ากันค่ะนะคะเราจะร่อนแป้งเค้กนะคะ ผงฟูค่ะ ลงไปด้วยกันในส่วนผสมนี้เลยค่ะ คนให้พอเข้ากันจนเนียนค่ะ เห็นไหมคะสีของบีทรูทนะคะเขาจะช่วยให้เค้กเป็นสีแดงธรรมชาตินะคะออกชมพูเนาะออกส้มๆสวยดีนะคะ แล้วก็คนนะคะจนทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเนาะจนเนียนดีแป้งไม่เป็นก้อนค่ะเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราจะมาตีในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราจะใช้ครีมอบทาทานะคะหรือว่าใครไม่มีนะคะก็สามารถใช้น้ำมะนาวแทนได้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็จะตีให้เป็นฟองอ่อนๆก่อนนะคะค่อยมาทยอยใส่น้ำตาลจนหมดเนาะ นะคะพอเราตีไข่ขาวนะคะเป็นฟอง แบบนี้นะคะเราก็จะใส่น้ำตาลทรายนะคะ ลงไปตีนะคะประมาณ2รอบเนาะ เราก็จะใส่น้ำตาลนะคะลงไปหมดเลยนะคะ ตี2 ครึ่งนะคะ เราจะใช้ความแรงกลางๆนะคะ เราก็ตีไข่ขาวนะคะจนตั้งยอดแบบนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะ ระหว่างนี้นะคะเราสามารถวอร์มเตาอบไว้รอได้เลยนะคะที่160องศานะคะ เอาส่วนของไข่ขาวนะคะมาแบ่งใส่ประมาณ3รอบนะคะ ในส่วนผสมของไข่แดงเนาะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากนะคะ อย่าตะล่อมแรงนะคะเดี๋ยวไข่ขาวเขาจะยุบจะทำให้เนื้อเค้กเราเวลาอบออกมาแล้วจะยุบค่ะ เราก็เปลี่ยนมาเป็นไม้พายนะคะ จะได้เกลี่ยถึงข้างล่างเนาะ พยายามอย่าให้ไข่ขาวไข่แดงแยกกันนะคะ กันค่ะไม่ให้เป็นแยกส่วน ไข่ขาวไข่แดงเนาะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะเตรียมพิมพ์เลยนะคะจะใช้พิมพ์แบบไหนก็ได้เนาะอันนี้นะคะจะทาด้วยน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาส่วนผสมของเค้กเราค่ะเทใส่พิมพ์เลยค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะล้นนะคะ กระแทกเขาสัก 2-3 ครั้งนะคะไล่ลมเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะหัวบีทรูทนะคะที่เราหั่น ต้มแล้วก็หั่นเรียบร้อยนะคะเราก็เรียงลงไปเลยค่ะตามใจชอบเนาะ ก็เรียงบีทรูทนะคะโรยหน้าข้างบนแบบนี้นะคะตามใจชอบนะคะเราก็จะเอาเข้าอบเลยค่ะ เค้กนะคะเราเอาเค้กเข้าอบนะคะเราจะรองน้ำด้วยถาดด้วยนะคะ เราก็จะอบเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เค้กเราก็สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ กระแทกเขานะคะสัก 2-3 รอบเนาะให้เขา ไม่ยุบหน้านะคะไม่ยุบตัวเนาะ จะพักให้เขาเย็นนะคะเดี๋ยวค่อยมาแกะออกจากพิมพ์กันค่ะ